โอ้โฮ จุกๆค่ะไม่อั้นค่ะพี่ไม่อั้นค่ะ กุ้งดองน้ำปลานะคะแล้วก็มีนี่ซูชิหน้าไทยค่ะ ทุกคน ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับนิงนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปกินบุฟเฟ่ปูดองที่แบบเลื่องลือมากนะคะ ก็อันนี้เนี่ยยังไม่เคยไปกินมาก่อนนะคะ เคยแต่แบบว่าสั่งมากินที่บ้านนะ แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปกินบุฟเฟ่แบบไม่อั้นทุกคนไม่เคยกินเหมือนกันนะบุฟเฟ่ที่แบบปูดองเราไม่อั้นนะจ๊ะไปวันนี้นะคะ เราจะพาไปกินกันค่ะ มาถึงร้านแล้วนะคะ ทุกคนนี่ผู้ร่วมกินของเราวันนี้ ร้านอยู่แถวไหนนะรามคำแหงนะคะ ทุกคนแต่ว่าจำชื่อซอยไม่ได้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ description box ข้างล่างนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยก็จะมีหลากหลายราคาเดี๋ยวจะถ่ายเมนูให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูหมดเลยนะทุกคนมันก็จะมีทั้งแบบบุฟเฟ่ก็จะมีหลายราคา ก็จะมี 599 หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเซตที่นิ้งกินนะมันจะ 699 นะคะ ซึ่งก็จะกินได้หมดเลยทุกอย่าง ปูดองจะเป็นปูดองน้ำปลาแล้วก็กุ้ง เขาเรียกกุ้งอะไรอะกุ้งดองน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถสั่งได้หมดเลยแล้วเขาก็จะมีซูชิหน้าไทยด้วยเห็นเปล่าแต่รู้สึกว่าในภาพอะจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไรเดี๋ยวเราจะถ่ายของจริงให้ดูนะคะ นี่นะคะมาแล้วปูดองของเราโอ้โฮ จุกๆค่ะไม่อั้นค่ะพี่ไม่อั้นค่ะ อันนี้คือแบบ699แล้วสามารถกินได้หลายอย่างเลยดูดิแล้วก็ยังมีกุ้งดองด้วยนะทุกคนนี่ กุ้งดองน้ำปลานะคะแล้วก็มีนี่ซูชิหน้าไทยค่ะ น่ากินมาก
<laughs> ดูหน้าดิ
โอ้โฮดูดิอื้อฮือ มาค่ะทุกคน
จวดจวด
จะจวดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
อันนี้เขาจะเป็นแบบว่าคนน้ำปลา
ใช่
แบบไม่อั้น
สดไหมสดไหม
กล้ามมันค่ะ คุณ ราดน้ำจิ้ม อื้อฮือ
ไปค่ะอีกตัวหนึ่ง
ถือว่าคุ้มนะเนี่ยได้เยอะมากเลยอะปกติเวลาเรากินอะ2ตัว500อะไรอย่างงี้ได้นะ
อืม
อร่อย อร่อยอะชี คลิปวิดีโอนี้ไม่พูดมากนะคะ กินอย่างเดียว น้ำปลาเขาไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ กำลังดี กุ้งค่ะ คนชิง
คุณพี่สองตัว
ปูค่ะไปค่ะกินโชว์ไปหนึ่งค่ะ
อื้อหือ
แล้วนะคะจะ เอาข้าวนะคะ คลุกค่ะ นี่ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มไปค่ะ โอ้ my god
มีซูชิหน้าไทยด้วย
น่าเกลียด ไหน
นี่ค่ะ
ไปค่ะกินโชว์ไปค่ะ
จะเป็นซูชิหน้าไทย
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นซูชิหน้าไทยก็จะมีแบบ หน้ากุ้งผัดอะไรเนี่ย มันเหมือนผัดกะเพราเหมือนนะกระเทียมผัดกระเทียมกุ้งกระเทียม
กระเทียม กุ้งกระเทียมค่ะ
นี่ค่ะ ไปค่ะ
เสียงแบบ เสียงกรอบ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 เลย โอมากาเสะ
โอมากาเสะไทยค่ะ ต้องแบบจับอย่างนี้นะเพราะว่าเป็นข้าวเหนียวเดี๋ยวมันจะร่วงไว กินแป๊บเดียวอ่ะ ปูจะหมดแล้วอ่ะนี่ให้ดูนี่นะคะ จัดไปครับพี่เขยไปครับไปครับคำใหญ่ๆเลยครับ กินเลยครับพี่ กัดเข้าไป กินโคตรน่ากินเลย
ใครเอาตับหวานไหม
ดีไหม สุดยอดเอา
มีตับหวาน เพราะว่าตับหวาน
ไปค่ะกำลังจะเบิ้ลนะคะต้องเบิ้ลไปค่ะอย่าแผ่วค่ะอย่าแผ่วจริงๆนอกจากเมนูนี้เนี่ยเขายังมีพวกส้มตำเอยอะไรเอยอีกนะพวกแบบ
เยอะมากเมนูเยอะมาก
มันมีหลายเมนูแต่ว่าวันนี้คือเราตั้งใจมากินปูดองกุ้งดองโดยเฉพาะนะคะก็มีเมี่ยงด้วย พี่สาวชอบกินเมี่ยง เหรอ เห็นมันกินคนเดียวมันไม่กินมันกินปูค่ะ กระดอง แต่ก็คือแบบว่าตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากแบบพอดีพอดีก็สมราคาเนาะ ถือว่าโอเคเลย โอ้โห คำนี้ค่ะ แด่ทุกคน
ถ้าใครดูตอนกลางคืนนี้แบบร้องไห้เลยอะ
จริง ตามด้วยข้าว
คือปกติไปกินปูดองที่แบบร้านดังๆอะเนาะแบบสองตัว พันกว่า
ทุกคนนี่สั่งมารอบ2ค่ะอีก5ตัวไปเลยกินโหดเหมือนกดใครมา อย่าแผ่วค่ะอย่าแผ่ว
ไปค่ะ มองไปไม่ได้
ทุกคน คือแบบ
คนเรื่อง
อันนี้รู้สึกว่า จะมีความแบบแข็งๆของฟิตนิดนึงรู้สึกว่าแบบมีความแข็งๆของ น้ำแข็งนิดนึงค่ะ เอาพูดจริงเว้ยอันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์รู้สึกยังไงพูดตามนั้นนะคะ
น้ำแข็งมากเลยอะ จริงอันนี้น้ำแข็งก็เอาสองน้ำแข็งเลยอะ
ปูค่ะ ก๊อก2ต้องมา โอ้โห กินโหดมาก กินสกปรกมากกูเนี่ย
เลือกเป็นขาตอนนี้ล่าสุด ใช้มือ
ทุกคนตอนนี้แบตจะหมดแล้วนะคะเราต้องทำการปิดคลิปแล้วค่ะกินนานเกินไปโอเคร้านนะยังไม่ได้ปิดคลิป
ทำไมคะ
ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่รามคำแหงเท่าไหร่จำไม่ได้เดี๋ยวจะไปขึ้นให้นะคะแล้วก็คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์เราจ่ายเองเสียเงินเองแล้วก็มาซื้อเองมากินเองนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมทำไมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะและเดี๋ยวจะทำคลิปกินแบบนี้บ่อยๆถ้าเกิดว่ามีคนดูนะมีคนชอบนะคะไปละบ๊ายบาย โอ้โห